เอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูกันอีกเรื่องครับอันนี้หนุ่มสองวัยรุ่นนะครับได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ครับพกอาวุธปืนเนี่ยเข้ามาหาเรื่องนะครับกับคู่กรณีคู่อรินะครับกลางวงเหล้าเลยก่อนที่จะถูกแทงสวนนะครับพลเมืองดีเนี่ยเข้าไปห้ามนะครับจนเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดปืนลั่นเข้าที่ขาจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นช่วงเวลาตีสองนะครับของวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.ปากเกร็ดครับได้รับแจ้งว่ามีเหตุเนี่ยชายนะถูกแทงแล้วก็ถูกอาวุธปืนเนี่ยลั่นนะครับจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมดสามรายนะครับเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงจึงได้รีบรุดเข้าทำการตรวจสอบก่อนที่จะนำตัวทั้งหมดเนี่ยส่งโรงพยาบาลในที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเป็นบริเวณซอยนะครับอัมพรไพศาลสิบแปดตำบลบางผู้อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีซึ่งพบว่าเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นเดียวนะครับห่างออกไปประมาณสักสิบเมตรเนี่ยพบรอยเลือดนะครับบริเวณพื้นถนนเนี่ยจำนวนทั้งหมดสามจุดและก็ยังมีรอยเลือดเนี่ยเปรอะนะครับที่บริเวณรถเก๋งเนี่ยจำนวนทั้งหมดสองคันยังพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีแดงของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยสองรายทราบชื่อต่อมาก็คือนายแจ็คเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่บริเวณใบหน้าปูดบวมนะครับแล้วก็ถูกมีดเนี่ยฟันเข้าที่นะจำนวนทั้งหมดสองแผลแล้วก็ยังมีบาดแผลนะครับบริเวณใต้ตาซ้ายไอ้ใต้ตาโทษครับใต้ตาขวานะครับนี่ต้องถือว่าเหตุการณ์นี้อ้าวนายแจ็คก็ได้รับบาดเจ็บส่วนเพื่อนที่ซ้อนท้ายมาเนี่ยทราบชื่อต่อมาก็คือนายวิรัตนะครับอายุสี่สิบห้าปีได้รับบาดเจ็บครับถูกอาวุธมีดเนี่ยฟันนะครับส่วนอีกคนนึงเนี่ยที่ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายเป็นพลเมืองดีที่เข้าไปห้ามทราบชื่อต่อมาก็คือนายสุรศักดิ์นะครับอายุสามสิบปีซึ่งถูกปืนเนี่ยลั่นเข้าที่บริเวณขาได้รับบาดเจ็บครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลจากการสอบถามป้าทองเนี่ยซึ่งเป็นป้าของพลเมืองดีเนี่ยได้กล่าวไว้อย่างนี้ครับว่าตนเองเนี่ยนอนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นหนึ่งนัดจากนั้นก็ตื่นมาดูนะครับปรากฏว่ามีคนเนี่ยนอนอยู่ที่บนพื้นถนนเนี่ยจำนวนทั้งหมดสองรายซึ่งสองรายเนี่ยตนเองรู้จักเพราะว่าเป็นเด็กในพื้นที่ส่วนอีกคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยโดนปืนเนี่ยเข้าไปที่ขาเนี่ยไม่ใช่ใครอื่นครับก็คือหลานของตนเองนะครับแม่ที่เข้าไปห้ามปรามก็เลยโดนลูกหลงนะครับซึ่งตนเองก็ได้สอบถามกับคนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ครับว่าไอ้แจ็คเนี่ยมันได้ขี่รถจักรยานยนต์พาเพื่อนมานะครับแล้วก็เข้ามาหาเรื่องพาคนในวงเหล้านั่นเองหลังจากนั้นครับแม่ไม่ก็เกิดเหตุดังกล่าวนะครับส่วนการทะเลาะวิวาทเนี่ยนะนายแจ็คเนี่ยต้องบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของสภ.ปากเกร็ดนะครับก็ได้ทำการรวบรวมพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุนะต่อไปนะครับแล้วก็จะติดตามนะครับผู้ก่อเหตุมาด้วยเหมือนกันครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ก็เห็นคือเขาเห็นนอนอยู่สองคนเนี่ยครับ ผมก็เข้าไปทำแผลอะไร เรียบร้อยครับ
สองคนนั้นเรารู้จักไหม
ไม่ไม่รู้จักครับ
แล้วคนที่โดนยิงขา
ไม่รู้จักทั้งหมดเลยครับเป็นกู้ภัยครับ
ก็คือเรา เราอ๋อ
ใช่ครับ
แล้วเขาบาดเจ็บตรงไหนบ้าง
บาดเจ็บตรงหัว แล้วก็ใต้ตาครับ ก็ตรงคอ
คือสองคนใช่ไหมสองคนที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคนที่โดน ขาเนี่ยโดนอะไร
คือเขาไปไปแย่งปืนครับแล้วทีนี้ปืนตก ปืนก็เลยลั่นครับก็เลยเข้าขาเขา
ก็คือเขาเข้ามาห้ามใช่ไหมคนที่โดน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ก่อนหน้านี้เขาก็ไม่รู้เรื่องว่า
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
ป้าไม่รู้หรอกถ้าออกมาทีหลัง
ตอนนั้นเราเห็นอะไรไหมคะ
ไม่ เห็นแต่ออกมาก็นอน เลือดนอน นอนอยู่ตรงข้างรถ
ตอนนั้นป้าได้ยินเสียงปืน
นั่นละ ได้ยินเสียงปืนก็ออกมา
กี่นัดคะ
นัดเดียว
แล้วคนเจ็บป้ารู้จักใครบ้าง
ก็เนี่ยรู้จักแต่คนนี้แหละ มาซื้อของป้าแค่นั้นแหละแค่รู้จักแค่ว่ามาซื้อของ
คนชื่อก้าวใช่ไหม
ฮะ
ใช่คนชื่อก้าว
ไม่ใช่ต้านี่คือหลาน คนนี้ชื่อแจ็คเจ้าของรถเนี่ย
ก็คือ
แจ็คบางพัง
คือเจ็บสองแล้วก็
ใช่ก็เพื่อนเขาแหละที่มาด้วยกันนั่นแหละที่เจ็บนอนตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
เขามาด้วยกัน
เขามาทำอะไรป้ารู้ไหม
เขาเขามาหาเพื่อนที่กินเหล้าอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ไม่รู้หรอกไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
คนที่โดนยิงขานี่
เขาไป เป็นหลาน
เป็นหลานป้าใช่ไหม
เขาจะไปห้ามห้ามคนนี้แหละห้ามคนรู้จักนี่แหละ
ค่ะ
ทีนี้ ใครไม่รู้ปัดปืน